มาออกแล้ว ขณะนี้สิงห์ปากช่องเป็นตัวนำ คู่กับมิดเวสซัมเมอร์ ขณะนี้มิดเวสซัมเมอร์เป็นตัวนำ ทองแท้ๆที่สองรักบริสุทธิ์ที่สาม ฟูจิโกะที่สี่ธนเวนที่ห้า ที่โค้งไปสาม มิดเวสซัมเมอร์เป็นตัวนำคู่กับทองแท้ๆธนเวนที่สาม พิตตี้ลีดเดอร์ที่สี่ ที่โค้งไปสองออกทางตรง มิดเวสซัมเมอร์ยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้ธนวินเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้มิดเวสซัมเมอร์เป็นตัวนำธนวินเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว พร้อมด้วยพิตตี้ลีดเดอร์อีกตัว และกัปตันซันด้วย ขณะนี้กัปตันซันเป็นตัวนำ มาออกแล้ว ขณะนี้สิงห์ปากช่องเป็นตัวนำ คู่กับมิดเวสซัมเมอร์ ขณะนี้มิดเวสซัมเมอร์เป็นตัวนำ ทองแท้ๆที่สองรักบริสุทธิ์ที่สาม ฟูจิโกะที่สี่ธนเวนที่ห้า ที่โค้งไปสาม มิดเวสซัมเมอร์เป็นตัวนำคู่กับทองแท้ๆธนเวนที่สาม พิตตี้ลีเดอร์ที่สี่ ที่โค้งไปสองออกทางตรง มิดเวสซัมเมอร์ยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้ธนวินเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้มิดเวสซัมเมอร์เป็นตัวนำ ธนวินเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว พร้อมด้วยพิตตี้ลีเดอร์อีกตัว และกัปตันซันด้วย ขณะนี้กัปตันซันเป็นตัวนำ
80 กว่าบาท
ผลการแข่งม้าในเที่ยวที่สอง หมายเลข2แฟรี่ ยิ่งเจริญ หมายเลข8